ลิปสุดป๊อป ไอเทมใหม่ถูกใจวัยทีน กิฟฟารีน ซิส แคนดี้ ป๊อป ลิป ทินท์ กิฟฟารีน ซิส แคนดี้ ป๊อป ลิป กลอส เนื้อนุ่มฉ่ำวาว เบาสบาย ผสมสารบำรุงจากธรรมชาติ มีให้เลือก 3 เฉดสี Number 01 Lollipop โทนสีแดงสดใส Number 02 Cotton Candy โทนสีชมพูคอรัลสุดน่ารัก Number 03 Pumpkin Spice โทนสีส้มสุดจี๊ด Lip Tint Number 01 Strawberry Gummy สีชัด ติดทน หอมกลิ่นสตรอเบอรี่ เพิ่มสเต็ปความ cute ทากลอสทับ พร้อมอวดริมฝีปากสดใสรับซัมเมอร์ ด้วยกิฟฟารีน ซิส แคนดี้ ป๊อป กันนะคะ